จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าโลกนี้ไม่มีกาแฟ
ต้นกำเนิดแห่งความตื่นตัว เรื่องเล่ากาแฟที่มากกว่าความหอม ลองจินตนาการดูสิ ถ้ามนุษย์เราตื่นเช้ามาโดยไม่มีกาแฟอยู่ในโลกนี้ ก็อาจมีคนลืมล็อกประตู หลงทางบนถนน หรือเผลอส่งข้อความผิดคน แถมไม่ลบอีกต่างหาก เพราะสมองยังไม่ฟื้นจากโหมดง่วง แต่กาแฟนี่แหละ คือพระเอกผู้มากอบกู้เช้าของเรา มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องดื่มหอมกรุ่นที่ช่วยปลุกตาให้ลืม แต่มันคือวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และเรื่องราวที่เดินทางไกลกว่าใครหลายคนจะจินตนาการ และตอนนี้ได้เวลาเดินทางย้อนอดีต ไปสำรวจเมล็ดเล็ก ๆ ที่เปลี่ยนโลกอย่างกาแฟแล้วล่ะ จุดเริ่มต้นของตำนานจากแพะเต้นระบำสู่คาเฟ่สุดชิค เรื่องมันเริ่มต้นในประเทศเอธิโอเปีย ย้อนไปเกือบพันปี ว่ากันว่ามีเด็กเลี้ยงแพะชื่อคาวดีอยู่คนหนึ่ง เขาสังเกตเห็นว่าแพะของเขาเต้นดุกดิก แถมดูมีพลังหลังจากไปกินผลไม้แดงๆ จากต้นไม้ป่า อยากรู้อยากลองแบบวัยรุ่นสมัยนั้น คาวดีก็เลยลองเอาผลเบอร์รี่นั้นมากินบ้าง แล้วผลลัพธ์คือ เขาตื่นตาแจ่มใสแบบไม่ต้องง้อคาเฟอีนในกระป๋องเลย จากนั้นกาแฟก็ถูกนำไปต้มดื่มในวัดแถบเยเมน กลายเป็นเครื่องดื่มที่นักบวชใช้เพื่อช่วยให้อดนอนสวดมนต์ได้ แล้วกาแฟก็เดินทางต่อสู่โลกอาหรับ อิตาลี ฝรั่งเศส อังกฤษ จนไปถึงอเมริกา โลกก็เริ่มรู้จักกาแฟในฐานะเครื่องดื่มแห่งการตื่นตัว การพูดคุยและแรงบันดาลใจ ร้านกาแฟแรกในลอนดอนเรียกว่า Penny University เพราะจ่ายแค่เพนนี่เดียวก็ได้ทั้งกาแฟและความรู้จากบทสนทนาในร้าน เมล็ดกาแฟมีหลายแบบไม่ได้มีแค่อาราบิก้า หลายคนเข้าใจว่ากาแฟมีแค่แบบเดียว บอกเลยไม่ใช่ จริงๆ แล้วเมล็ดกาแฟแบ่งออกเป็น 4 ชนิดหลัก ซึ่งแต่ละชนิดก็มีรส กลิ่น และบุคลิกเฉพาะของตัวเองเหมือนคนเลยแหละ 1. อาราบิก้า เจ้าหญิงแห่งวงการกาแฟ ปลูกบนเขาที่เย็นอากาศดี รสชาติหอม นุ่ม ละมุน มีความเปรี้ยวคล้ายผลไม้ คาเฟอีนน้อย แต่อารมณ์ดีเยอะ ราคาสูงเพราะปลูกยาก ถ้าใครดื่มกาแฟแล้วชอบจิบช้าๆ ชิลๆ feel ดีๆ นี่แหละตัวโปรดของคุณเลย 2. โรบัสต้า สายเข้มตัวจริง ปลูกง่ายในที่ราบอากาศร้อน รสเข้ม ขม หนักแน่น คาเฟอีนสูง จัดจ้านทุกแก้ว ราคาถูกกว่าอาราบิก้า โรบัสต้าเหมาะกับกาแฟที่ต้องการปลุกสมองด่วน อย่างกาแฟกระป๋องหรือเอสเปรสโซ่เข้มๆ 3. ไลเบริกา สาย art รสแปลก เมล็ดใหญ่ กลิ่นเฉพาะ มีความเปรี้ยวและกลิ่นไม้ ไม่ค่อยพบในตลาดทั่วไป เหมาะกับคนที่ชอบกาแฟแนวแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร 4. Excelsa สายลับในวงกาแฟ เป็นพันธุ์ย่อยของไลเบริกา กลิ่นเหมือนชาผสมผลไม้แห้ง นิยมใช้ผสมในกาแฟ blend เพื่อเพิ่มมิติ ดื่มกาแฟแล้วได้อะไรบ้าง นอกจากความเท่ตอนถือแก้ว จากปัจจัยแรก ตื่นตัวสมองแล่น เพราะในกาแฟมีคาเฟอีนที่ช่วยกระตุ้นสมองทำให้เรารู้สึกตื่น มีสมาธิ และลดอาการง่วง โดยเฉพาะตอนเรียน 8 โมงเช้า 2. เผาผลาญพลังงาน คาเฟอีนช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ไม่ใช่เหตุผลให้ดื่มแทนน้ำเปล่า แต่ช่วยได้เล็กน้อยถ้าเราออกกำลังกายด้วย 3. ลดความเสี่ยงบางโรค มีงานวิจัยหลายฉบับที่พบว่าการดื่มกาแฟแบบพอดีวันละ 1-3 แก้ว อาจช่วยลดความเสี่ยงของเบาหวานชนิดที่ 2 โรคพาร์กินสัน โรคตับ และมะเร็งบางชนิด 4. มีกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระ กาแฟอุดมไปด้วยสาร antioxidant ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ และส่งเสริมสุขภาพโดยรวม 5. ดีต่อใจ ดื่มกาแฟเท่ากับมีเวลานั่งพัก บางคนใช้เวลานี้นั่งคิดงาน อ่านหนังสือ หรือคุยกับเพื่อน มันเลยกลายเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่ผูกโยงกับความรู้สึกดีในใจ ข้อควรรู้ก่อนดื่มเยอะไป กาแฟแม้จะดีแต่ก็ต้องระวังนะ มากเกินไปอาจทำให้มือสั่น ใจเต้นแรงหรือปวดท้อง ไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องหัวใจ กรดไหลย้อนหรือความดันสูง หลีกเลี่ยงกาแฟก่อนนอน เพราะมันทำให้หลับยาก ทางที่ดีคือ ดื่มไม่เกินวันละ 3 แก้ว และเลือกกาแฟที่ไม่เติมน้ำตาลหรือครีมเทียมเยอะเกินไป จบบทสรุปส่งท้าย กาแฟเท่ากับมากกว่าของดื่ม ในแต่ละแก้วกาแฟที่เราจิบ มีเรื่องราวของแพะเต้นระบำ นักบวชอดนอน พ่อค้าทะเลทราย จนถึงคาเฟ่สุดฮิปในกรุงเทพ กาแฟไม่ใช่แค่ของดื่ม มันคือเรื่องราวที่ถ่ายทอดผ่านรสชาติ และถ้าเรารู้จักมันดีพอ เราจะเข้าใจว่าทำไมคนถึงตกหลุมรักกาแฟมากขนาดนี้ หากคุณอยากลองเปลี่ยน feel กาแฟจากดื่มเพราะง่วง มาเป็นดื่มเพราะอยากสัมผัสเรื่องราว ก็แค่ลองชิมให้หลากหลาย คุยกับบาริสต้า ลองดริปเองที่บ้านบ้าง ใครจะไปรู้เมล็ดกาแฟเล็กๆ อาจเป็นประตูสู่ความคิดใหม่ๆ ในชีวิตของคุณก็ได้ หากคุณมีประสบการณ์สนุกๆ หรือความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกาแฟ จะเหมือนหรือแตกต่างกับบทความนี้หรือเปล่า สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ขอตัวไปดื่มกาแฟคั่วกลางหอมๆ ของร้านเล็กๆ ท้ายซอยบ้านสมบูรณ์คาเฟ่ก่อนนะคะอ้อมีให้บริการออนไลน์ที่ Line Man App แล้ว เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
พากย์เสียงภาษาไทยโดย AI